นี่
อันเนี้ย
สวัสดีพี่น้องปองป่ายสบู่ทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ในช่องของเอกกับวัดลำเพลิน
อุ้ยมีเงินห้าหมื่นด้วยดิไอ
ห้าสิบพันบ่
Official นะ
โอ้ห้าสิบพัน
แม่นห้าหมื่น
เอาอันนี้เขาเห็นอย่างก่อน
ถึงแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิง
อันนี้เขาทำอะไรก่อน พายเรือบอก
น้ำ
โอ้ยเฮาก็สิเฮ็ดเป็นแบบเนี้ย
ก็เข้าทำด้วย เข้าทำด้วย
โอ้ยก็สิเฮ็ดเป็นพี่น้อง
เขาทำด้วย
ไอเอาให้คนละห้าสิบพันเด้อ
ล่องเรือก่อน
ใจใจ
ครับใจครับใจ
เรือก่อนเลยมาพร้อม
ดูแลสอง
เราที่ล่องเรือ
เฮ้ย เจ้าก็
นี่ไอ
ก่อน
ให้คนขับแด
ใจ
ให้คนขับเน่
ล่องเรือแล้วไปแวะเข้าทำ
เอาให้
ทำ
ทำนอน
น้ำใจไหม
เป็นตาย่านแต่พี่น้อง
ทำนางฟ้า
ทำนางนอนอะไรนะ
ทำนางฟ้า
เอาทำนางฟ้า
ทำ ทำนางฟ้า ทิพทิพ ไปทิพเนาะ
ให้ทีมให้ตีบ
ในในน้ำนะครับ
มึงขึ้นวะตู่ มึงขึ้นวะ
ทำไมมันเล่นไม่ได้เหรอหรือมันข้ามไม่ได้
ผู้ได้ขึ้นก็ได้
เออเดี๋ยวเราขึ้น
เฮากะยาน
น้ำมันไหลแห้งตี
น้ำคือแห้งแท้
ถ้าคนใน ว่ายน้ำไม่เป็นพายเรือไม่เป็นไปกับไกด์ไกด์เรามีสามคน
ว่ายน้ำบ่เป็น
ไปกับไกด์
ไปน้ำไก่เด้อ
ไปกับไก่
ถ้าคนในลอยน้ำไม่เป็นไปกับไกด์ไกด์เรามีสามคน
มีเรามากันทั้งหมดสิบคนนะครับ
เขาต้องเอาอย่างลงนี่อันอันนี้ปลาไปนี่เดี๋ยวบ่ครับ
เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิงน้ำ อันนี้น้ำโขงเหรอไอ้
บ่แม่น แม่น้ำโซแม่น้ำหยังวะ บ่ฮู้เฮาก็บ่ฮู้แต่ฮู้ว่าบ่แม่นน้ำของ
เอาเดี๋ยวเห็นหน้าตากล้องจักหน่อยก่อน สบายดีพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเด้อ มื้อนี้เฮาอยู่เวียงจันทน์เด้อ เฮากำลังสิหัดเว้า
สวยอ่ะ เฮ้ยสวยมาก
อุ้ยแต่น้ำมันไหลแรงมากเลยนะ
ไม่แรงหรอกกำลังพอดี
อันนี้คือพอพอดีเหรอ
จะนั่งไปกับไกด์ไหมครับ หรือจะพายกันเองครับ
อืม อันนี้คือ อันนี้คือหมอกนะครับ คือหมอกเลยนะ ไม่ใช่ เป็นวิวิวท้องฟ้าหรือว่าอะไรเนี่ย โอ๊ย ตอนนี้สามภาษาแล้วพี่น้อง นี่อันนี้คือแบบ เป็นวิวหมอกเลยนะครับ เป็นภูเขาแล้วก็เป็นหมอก บรรยากาศคือดีมากแล้วแบบวันนี้เรามาคือเข้ามาพอแบบว่าฝนตกพอดี
เอกพี่วัดจะไปกับไกด์ใช่ไหม
ไปกับไกด์เหรอพี่
เดี๋ยวนี้จะไปกับคุณแม่ก็ได้ให้น่ะ
นี่ว่ายน้ำไม่เป็น
แม่เดี๋ยวนี้ไปกับแม่นะ สองเท่าเราไปด้วยกัน
ถ้าของอะไรไม่มีค่าเอาไว้ที่รถก็ได้
จ้า
มีแต่เอาไปกระเป๋าตังค์ โทรศัพท์พาสปอร์ตไปนำก็ได้
โทรศัพท์จะไม่ตกน้ำใช่ไหม
ไม่ไม่โอ้มันบอกขาดนะ
โทรศัพท์กันน้ำออกไง
มี
มีมีครับอ่าพี่ครับอ่าถ้าว่าจ่ายตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
ถ้าจบทัวร์จ่ายก็ได้
โอเค
พอดีเป็นสาม
ใช้เฮ็ดจังไดนี่คุณพี่
สามล้านเจ็ดแสน
มันติดแล้ววะนี่
ไม่นี่เลย
โอ้ทริปนี้เราหมดไปสามล้านเจ็ดแสน
ทริปนี้หมดเท่าไหร่นะ
สามล้านเจ็ดแสน
สามล้านเจ็ดแสน
โอ้โห
โอ้โห
นี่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 
โอเค ในคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ
ได้คอนเทนต์เอ้ยจ่ายเป็นล้าน
ทริปนี้จ่ายเป็นล้าน
มีมีมันด้วยเหรอ
เอ้า แล้วมันจะกันน้ำยังไงอ่ะ
เอาก็จบกลับเลยแม่ลูก
ไม่ออก นี่มันกันน้ำแล้วใช่ไหมแม่อย่างเงี้ยเหรอ
สามล้านเจ็ดแสน
ใช่กันน้ำแต่ว่าต้องพันนะต้องพันหัวมัน
พันยังไงอ่ะ
นี่เดี๋ยวเพิ่นเพิ่น
โอ้ยอันนี้ว่าท่านในขั้นใดเอ่ย
ถ้าไม่พันก็คือ
อ๋อม้วนลงก่อนแล้วค่อยล็อก
อ๋อ แล้วค่อยเล็บตุ๊บ
อืม
ใช่แล้วก็เอา เอาสองปลายมา
โดยโดยขอบใจ
เข้าใจเลยเนาะไปเลย
จ่ายจ่ายเลยครับ
เป็นสี่ล้าน
สามสามล้าน
สามล้านเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
โอ้
อีทที่ชุดเนี่ย
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ล้านหนึ่งกี่บาท
ล้านหนึ่งสี่ร้อย
สองพัน ล้านนะ
เออ
แสนหนึ่งก็สองร้อย ตีตีกลมๆมาสมมติล้านหนึ่งก็สองพัน
ล้านหนึ่งจักบาทพ่อ
พันกว่า
พัน พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ขอบใจครับ
พันหนึ่งเนี่ยค่าเงินลงคือขึ้น
ใจครับ
พัน พันกว่าอยู่ดิ
ครับ
เออ
พันแปด
คลิปนี้แสดงว่าสามล้านก็
พันแปดสาม แปดสามยี่สิบสี่ ห้าพันสี่
พันสี่บวกเจ็ด
เอาไว้ข้างหน้าก็ได้อาหารนะ
หกประมาณหกพัน
ทำอาหาร
สรุปทริปนี้เท่าไหร่
หกพัน
หกพันแต่ว่าเป็นสามล้านเจ็ดแสน
หกพันบาทไทย
สามล้านเจ็ด
ไอ้หน่อยเอาเครื่อง
เออ
ฉันจะถูกเลขสามล้านเจ็ด
เออโอเค
โอเค กีบ
อันนี้ก็มากับเราเหรอ
อะไร
อันนี้
สองสองถั่วเนี่ย
ไม่มันรออยู่นี่
อ๋อเหรอ
อืม เราไปหาฝรั่งดีกว่า
คุณเดี๋ยวเราพาลงไปดู
อีกหยิบเบียร์ให้หน่อย
น้ำนะครับ
ทำไมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คืออะไร
มันก็ยิ้มสิไม่เห็นฝรั่งเนาะ
แม่แม่ โอ้ ฉันนึกว่าโมนะโมดาโมตาฉันว่าคือกันเถอะลูกทั้งทรงผมทั้งหมวกทั้งอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเราลงไปดูน้ำนะครับ
อุ๊ย บรรยากาศดีแรงอยากให้พี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศดีมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือแบบแถวแถวนี้มีโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทก็คือนอนเลยเดะ ก็สิบ่ตื่นเดะ นอนวันไปเลย โอ๊ย ตื่นเต้นว่ะ อุ๊ย อันนี้เขามาแต่ไหนอ่ะ
เข้ามาจาก
เอามัน อุ๊ย ขาวมาก
ขาวสินางน่าจะเป็นโคเรีย
อยากขาวแบบนี้จัง
น่าจะโคเรีย นี่เอื้อยนี่ก็ขาวคล้ายๆเอื้อยสบายดีเอื้อย เอื้อยเขิน
<laughs>
ไปเก็บอย่างแม่ เก็บผัก
อุ๊ย ตื่นเต้นเวอร์
เนี่ยชอบหมอกเนี่ยสวยจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นหมอกนะครับทุกคน
ใช่ เป็นหมอกไง
สวยมากเลยอ่ะ ถ้าเราอยู่ตรงภูเขาเราจะสวยมาก
<chuckles> เกือบเราจะรอดไหมเนาะงานนี้
ฝนโปรยโปรยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
แต่ว่าผมเปียกแล้วนะ ฝนปรอยๆแต่ว่าผมเปียกแล้ว
ในน้ำนะคะ
พี่ไลเห็นยัง
อะไร
เห็นเรือที่เราจะล่องยัง
เห็นแล้ว
เรือไม้น่ะเหรอ
เออเออเออ
กระเป๋าตังค์ฉันก็เอาลงนี้เนาะ
เอาแล้วเราไม่ไปถ่ายรูปเหรอถ่ายตรงไหน
นี่อะข้างหน้านี่
ที่ถ่ายตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกหนึ่ง
ตรงไหนแม่
สามแรงลงไปข้างล่างด้วยเหรอ
ไปเก็บผัก
ในความเป็นจริงนี่รองเท้าคุณมันเดินป่าไม่ได้นะนี่
ในความเป็นจริงเหรอ
โทรศัพท์ก็ต้องเอาไว้ในนี่ตัวสิ
อืม แม่น แต่มันก็ย้านมันเปียกน้ำ ฝนตกปรอยๆนะ แต่ว่าหัวเปียกแล้ว
ยังไง
เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสใน อ่า มีเวลาที่จะถ่ายก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย